การที่มีคนออกมาคัดค้าน ว่าจะเป็นสภาผัวเมีย สภาครอบครัวก็ก็เป็นสิทธิ แต่เขาต้องมาจากการเลือกตั้ง ก็เมื่อพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เลือกมา ก็ต้องดีกว่าคนหกคนเลือก บางครั้งเหลือห้า บางครั้งคนมาเลือกเนี่ย ก็ถูกตั้งข้อสังเกต ผมก็มองว่าเรื่องนี้ผ่าน เรื่องที่สองจะมีม็อบมาชุมนุมหน้าทำเนียบ วันที่สามกันยาอาจจะผิดพลาด เพราะตอนนี้ผมไปเป็นจับกังหนึ่ง แต่ค่อนข้างไม่ผิด แต่จะเป็นม็อบ ที่เดือดร้อนจริงๆเรื่องราคายาง และจะมาประมาณ ห้าสิบหกจังหวัด ตรงนี้ถ้ารัฐบาลแก้ได้ก็ คงไม่มีปัญหา ส่วนการ ชุมนุมที่สวนลุม ที่ผมติดตามข่าว เขาอาจจะรวมตัวกันเพิ่ม ได้มากขึ้น การประสานงานระหว่าง พรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตร ก็กำลังเป็นไปได้ ในลักษณะ ไม่ราบรื่น สองฝ่ายเนี่ย ยังไม่ไว้ วางใจซึ่งกันและกัน ที่พันธมิตร ออกมาเป็นข่าวลือข่าวปล่อย ว่าให้ประชาธิปัตย์ ลาออกจากสส ผมไม่เชื่อ เพราะประชาธิปัตย์เขามีบทเรียนมาแล้ว ตอนพรรคความหวังใหม่ลาออก ประชาธิปัตย์ก็เป็นรัฐบาลจนครบเทอม ถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์ลาออก เพื่อเพื่อไทยลาออกประชาธิปัตย์ก็ จะผิดหวัง เพื่อไทยเขาไม่ลาออกถ้าถามผมผมก็บอกไม่ลาออกให้ประชาธิปัตย์ตกงานไป พี่จิ๋วก็ไม่เชื่อผมตอนนั้น วิเคราะห์ สามสี่ ชั่วโมง พอผมไม่เห็นด้วยก็บอกนะออกนะออกนะ บอกพี่ออก